สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา เล่น Vanguard Zero ด้วย deck นุบาธามะนะ นุบาธามะสาย บงการของชิรานุยนะครับ ก็เป็น deck ที่ติด meta deck หนึ่งเลยนะ ซึ่ง ใน ช่วงที่ พวก เงือกกับ เกียร์โดน nerf ไปแล้วก็จะมี deck ลูบากับDark Irregular ชื่อมัน Irregular ใช่ไหม เนี่ย Irregular เนาะ ก็จะมีอยู่2 clan นี้นะครับ ที่จะเป็น deck meta หลักๆนะ Dark นี่ค่อนข้างจะจบไวหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอ deck ที่มันต้องเล่นยื้อจริงๆนะ ส่วน deck ชิรานุยนะ จะ ค่อนข้างจบได้ช้ากว่า Dark นะ ส่วนใหญ่ แล้วก็มี เงื่อนไขก็คือจะต้องใช้การ์ดอีกฝ่ายเพื่อบงการแล้วตีเขาด้วย ดังนั้นอีกฝ่ายจะต้องมีการ์ด อยู่ในสนามนะ แบบเป็น rear guard หรือว่าเป็น vanguard ก็ได้ ดังนั้นเราจะต้องเน้น skill ที่เรียกการ์ดเขาลงมาในสนามนะ อย่างเช่นใบนี้นะครับ ชิรานุยลินเนะนะ ใช้ได้ตั้งแต่ stride แรกเลยนะครับ เพียงแค่มัน เปลือง cost หน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องหงายตัวเองแล้วก็ใช้ counter blast นะ เพื่อให้ call มืออีกฝ่ายลงมา2ใบแบบสุ่ม โดยที่จะไม่โดนการ์ด heal กับ PG นะ ยังไงก็มาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วในตัว deck เนี่ย ของชิรานุยนะ เราจะสามารถ ใส่เกรด2กับเกรด1ที่เน้นจั่วได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่า ถ้าใส่เยอะกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันจะจั่วเยอะไปนะครับ ก็เลยใส่มาแค่นี้นะ เพราะว่าเท่านี้ก็จั่วค่อนข้างเยอะแล้วนะ draw trigger ตั้ง9ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เล่นคีนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แถมมันมี คีเกรด0ที่ ค่อนข้างคุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจั่วได้มันเยอะๆแล้วทิ้ง stride ไม่ได้ก็แย่นะ ทำไมมันโหลดนานจังเลย ไม่รู้ว่าเกมมันเป็นอะไรนะ คือผมเพิ่งจะกลับมาเล่นหลังหยุดไปตั้งนานนะ เพราะว่าอีกไม่นานมันก็จะปิดตัวแล้วนะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถทำกาชาให้ได้กำไรเยอะๆได้นะครับ ที่ เกมมันเปิดตัวมาต่อนี่คือมัน <laughs> ได้กำไรเยอะนะ เหมือน อีกฝ่ายจะออกระหว่าง สุ่มนะ ระหว่างโหลดเข้ามา ในเกมนะ เขาน่าจะออกก่อนหน้านั้นนะ ก็เลยขึ้นอย่างนี้นะ แล้วผมก็ต้องรอโหลด ตั้งนาน จอดำเมี่ยมเลยนะครับเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่จะเป็นที่เครื่องผมด้วยนะ มันต้องเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เกมด้วยนะ
母ちゃんと待ち合わせしてるんだ。
คือเกมปิดตัวนี่การ์ดเราก็หายหมดเลยนะ
早く会いたい。
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเสียดายการ์ดหรือว่าอะไรจะ เอามาใช้คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปมาอวดหรือบันทึกเป็นอัลบั้มไว้อะไรแบบนั้นนะ ว่า ในเกมนี่ ID เราสถิติเท่าไหร่นะ ซึ่งของผมก็อัดไว้แล้วแล้วก็ลบไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่า ผมจะมาอัดใหม่เองนะ ถ้าเกิดว่าผมจะทำเป็นคลิปแต่ ถ้าเป็นสถิติที่ผมเคยเล่นนี่ผมแคปไว้แล้วนะ รูบาก็ล่าสุดชนะประมาณ 50 ครั้งนะแคนเวลแคน เวลแคนมาเลยเวล10อย่างนี้นะ ก็จะอัพเป็นเวล11แล้วนะ จากที่เห็นเมื่อกี้ เกมก็เปลืองพื้นที่พอสมควรด้วยเนี่ย
手加減はしないよ。俺を楽しませてくれ。
เจอนุบาด้วยกันเองนะครับ เดี๋ยวนะลืมเปิดเสียง <laughs> โอเคนะ ก็เปิดเสียงสักหน่อยนะ ไม่ให้มันดังกบเสียงผมนะ เพราะว่าผมอัด ด้วยใช้ไมค์โทรศัพท์นะ มันจะสะท้อนเสียงในเกมนะ ผมจะเหลือใบนี้ไว้นะครับ กับเกรด1ไว้นะ คือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ชีรานุยขึ้นมือเนี่ย
スタンドアップ。ヴァンガード。
ผมจะใช้ใบนี้เนี่ยเพื่อ ลงเป็นเรียกาดแล้วไป
スタンドアンドドロー。
ทิ้งจั่วหาชีรานุยนะครับ แต่ได้มันมา2ใบก็ไลท์เป็นใบนี้สักใบหนึ่งนะ
ライド。
แล้วคืออีกฝ่ายได้สไตร์ก่อนด้วยนะ งั้นผมก็จะ นี่นะครับ เปิดอีโมดนะ ซึ่ง skin อะไรนะ มันคือตัวละครว่าอะไรนะ คาซุมะอะไรสักอย่างเนี่ย ไอพี่ของคาซุมะ คนนี้เนี่ย มันเป็น skin ตัวอีเวนต์นะ เหมือนเกมจะ ถ้าให้เพชรใช้เพชรแลก skin นี้มาน่าจะประมาณ 2,000 นะ โอ้ อีกฝ่ายเล่น คีด้วยเนี่ย น่าจะกลัว deck หมดนะ เพราะว่าถ้าเราเล่นดอ9เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า
ダメージゲット。
deck มันจะหมดง่ายขึ้นมากนะ
ドロートリガー。
แล้ว skill การ์ดก็มีหลายใบที่เน้นดอด้วยนะ ดังนั้นแล้วมันก็มีโอกาส deck หมดมากขึ้นนะ โอ้โห นี่มันโมคีใส่ผมเลยนะ โดน turn แรกก็3 damage แล้วนะ
ダメージチェックゲット。ヒールトリガー
ยังดีนะครับ ได้ heal สักใบหนึ่ง
ゲット。
แถมได้ดออีกใบหนึ่งด้วยนะ
ドロートリガー。
ดอได้ PG ด้วยนะครับ ถือว่าปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะ ทีนี้ผมก็สามารถวางใจได้ว่าผมจะไม่โดนตีแพ้ง่ายๆแล้วนะ
スタンドアンドドロー。これ以上は持てないね。
ซึ่งผมว่าผมควรจะคอไปให้หมดเลยนะ
ライド。
ใบนี้
いけ。
แล้วก็เอาใบนี้ลงไปด้วยนะ ยังไงก็จะใช้เป็น rear guard อยู่แล้วนะ คือ deck นี้เราพยายามให้มือไม่เกิน6ใบนะ ไม่งั้นแล้วเราอาจจะ draw จนล้นมือได้ด้วยนะสำหรับการเล่น deck นี้นะ
ヴァンガードにアタック、ドライブチェック。
แล้วก็ deck เกียร์ก็เล่นให้มือมีไม่เกิน6ใบเข้าไว้นะ ถ้ามีเยอะๆก็พยายาม call ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่การ์ดป้องกันหรือว่าการ์ดที่เราจะต้องใช้ ride หรือทิ้งเพื่อ stride นะ อีกฝ่ายได้ trigger เป็นคีย์อีกนี่ผมจะบอกได้เลยว่าผมจะเสียเปรียบมาก โอ้ หมีร่างเก่านะครับ หน้าหมีร่างเก่าบายการ์ดผมแล้วก็มาตีผมได้ตรงๆเลยนะ แต่การบายนี่คือมันบายแค่แบบ
ダメージチェック。
จนถึงจบ turn ของผมนะ นี่นะครับ
スタンドアンドドロー。
ขึ้นมือแล้ว อ้อ จบ turn ของฝ่ายตรงข้าม พูดผิด
新たなる誓いとともに。ライド、閻魔人竜、不知火残機。
ชิรานุยตามารนะ
スキル発動。
ผมจะเพิ่มพลังให้การ์ดฝั่งผมแล้วกันนะ เพิ่มให้อีกฝ่ายไปมันก็ไม่ได้อะไรนะ
スキル発動。
แถมชิรานุยตัวนี้เหมือนโดน nerf ด้วยเนี่ย ไม่มี skill เมื่อลงสนามแล้วพลังเพิ่มขึ้น 3,000 นะ ตอนนี้ผมสามารถ call ใบนี้ไปเพื่อช่วยได้นะ กับ call ใบนี้ไปอีกใบ ซึ่งถ้าเกิดผม call ไปเนี่ย ผมจะไม่มีใบที่ใช้ skill จั่วของเกรด2นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ call ลงไปเนี่ย ผมอาจจะโดน damage เยอะก็ได้นะ แถมการ์ดใบเริ่มผมก็อาจจะโดนอีกฝ่ายบงการการ์ดใบนี้แล้วให้ตีกับใบเริ่มจนนะ โดน retire ไปสักใบ
いけ、スキル発動、バインド。
ก็ call ไปแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแนวป้องกันแล้ว skill ของชิรานุยก็มีช่วยจั่วด้วยนะ
アタック。
ดังนั้นก็คงไม่เป็นไร โอ้ ผมควรจะใช้ใบนี้ไปอยู่แนวเดียวกับใบนี้แล้วเนี่ย เพราะว่าใบนี้มันเพิ่มพลัง 2,000 เมื่อตี vanguard ไง แล้วพลังมันจะเป็น 20,000 พอดีนะ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。ゲット。ドロートリガー。セカンドチェック。
ถ้าอีกฝ่ายได้ trigger ผมจะตีไม่เข้านะ
ダメージチェックゲット。ヒールトリガー。
แล้วก็ตีไม่เข้าด้วยนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้คำนวณพลังเองนะ
ヴァンガードにアタック。
ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่ผมก็มีโอกาสได้ heal จากการที่ฝ่ายตีมานะ แล้วก็ deck ชิรานุยนี่คือ
スタンドドロー。
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ อะไรอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สาย
忍法変化の術。
แบบ
スキル発動。
เก่าหรือสายอะไรนะ ภาพติดตา มันจะไม่เสียคอร์สในตอนต้นเกมเลยนะ
アタック。
เหมือนอีกฝ่ายจะให้ พยายามให้ใบนี้โดน retire เนี่ย skill ของใบนี้ก็คือ ถ้าโจมตีหรือ boost hit vanguard อีกฝ่าย
ストライ ドジェネレーション。
จะต้องเริ่มเลือกทิ้งมือตอนเริ่ม turn นะ ซึ่งเป็น skill ที่ใช้ตัดมือได้ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเจอคนที่ไม่เล่น
コー
draw trigger เลยก็
コール。
ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อีกฝ่ายอาจจะ
忍法
ทำอะไร
召喚の術。
แทบไม่ได้เลยนะ แทบไม่ได้ทำ combo เลย
スキル発動。
มันจะ retire ตัดการ์ดผมนะเนี่ย
リアガードにアタック。スキル発動。
กดใบเริ่มเพื่อจั่วนะครับ แถมได้ soul ด้วยนะ เป็นใบเริ่มที่ผมแนะนำมากที่สุดใน deck นี้นะ เพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างจะใช้
スキル発動。
soul เยอะพอสมควรนะ ก็มีหลักๆก็เป็น G Unit กับชิรานุยใบนี้นะ ใบอื่นก็ ไม่ควรใส่มาสักเท่าไหร่นะที่ใช้ soul นะ เนี่ยชิรานุยใบนี้กับชิรานุยใบนี้นะสองใบหลักที่จะใช้
ヴァンガードにアタック。
soul นะ การ์ดใบนี้นี่ใช้ soul เหมือนกันนะ
ダメージチェックゲット。
แต่ว่าไม่ควรใส่มาเท่าไหร่นะ
ドロートリガー。
การ์ดบนมือมี9ใบแล้วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
คือ การ์ดบนมือจะมี9ใบ ถ้าเกิดว่ามันมี9ใบเนี่ย มันคือกฎ
ヴァンガードにアタック。
จำกัดการ์ดบนมือของเกมนะ
ファーストチェック。
ถ้าเกิดว่าเรามีถึง9ใบเนี่ย
セカンドチェック。
มันจะจั่วใบที่10ขึ้นมาไม่ได้นะถ้าจั่วแล้วมันจะบังคับทิ้งไปเลยนะ
サードチェック。
ผมถึงได้แนะนำให้มีบนมือแค่ 6ใบ
ヒールガード。
เพราะว่า deck มันมีการ์ดจั่วเยอะนะครับ หรือไม่ก็จะเล่นคีย์แบบฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นคีย์แบบนี้เล่นยากหน่อยนะ
スタンドドロー。スキル発動。
ผมแนะนำให้เป็นคีย์เกรดสูงที่มี skill ช่วยจั่วด้วยจะดีกว่านะ
これ以上は持てないな。
เพราะว่าบางทีถ้าคีย์มันออก ไวเกินหรือ
スペリオルコール。
ออกผิดจังหวะเนี่ย เวลามันตก damage มันจะได้
スペリオルコール。
ช่วยให้เราจั่วนะ ผม call ใบนี้ไปเพื่อใช้ skill ช่วยทิ้งมือนะ แต่ดูจากมือฝ่ายแล้วผมไม่น่าจะใช้ชิรานุยนี่ดัน dam สักเท่าไหร่นะ อาจจะตัดการ์ดคุ้มกว่าก็ได้นะ แต่ก็เอาเถอะ
ジェネレーションゾーン解放。因果を超え、共に新たなる未来へ。ストライドジェネレーション。スキル発動。
リアガードにアタック。
ผมจะใช้ skill ใบนี้เลยละกันนะเพื่อหาการ์ดขึ้นมานะ
ジェネレーションブレイク。
โอ้ได้ดีมากเลยนะ
これ以上は持てないな。
ผมต้อง buff ให้การ์ดหนึ่งใบที่เป็น rear guard เท่านั้นนะ skill ใบนี้ครับเมื่อการ์ดที่ถูกบงการโจมตีสำเร็จนะ
ジェネレーションブレイク。
retire ตัวเองเพื่อให้ฝ่ายจะต้องทิ้งมือหนึ่งใบตอนเริ่ม
行け。
turn นะ
行け。
ผมจะต้อง call ไปสักประมาณนี้นะ
行け。スキル発動。
skill จั่วของพวกนี้นี่คือใบละ ตัว skill ตัวละใบเลยนะจั่วเนี่ย
スペリオルコール。
เอาล่ะ โจมตีนะครับ ด้วยใบนี้ก่อนนะ
アタック。
ยังไม่กด skill นี้นะครับ เพราะว่า skill นี้ใช้เพิ่มพลังนะ
ドロートリガー。
โอ้โห อีกฝ่ายได้ draw ผมอุตส่าห์จะตัดมือเขาหน่อยนะ ตัดการ์ดบนมือเขา
ジェネレーションブレイク。
skill ครับ retire จั่ว
アタック。
โจมตีครับ skill ใบนี้
ジェネレーションブレイク。ジェネレーションブレイク。
retire จั่วครับ และหลักก็เล่นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า อยากได้เผ่าหรือ
これ以上は持てないな。
skill ของอีกฝ่ายก็
悩ましいね。
ใช้ใบนี้นะ เหมือนมันจะได้เผ่ามาด้วยนะ เป็น skill แรก
行け。
ก็ ต้อง call ไปสัก2 ใบนะ
来い。
คือจะ call ใบนี้ลงไปด้วยก็ได้นะ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายสุ่ม call มือเรานะ หรือไม่ก็ call ชิรานุยไปก็ได้นะ
そろそろ時間だ。
แต่ผม call ชิรานุยไปแล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากเก็บใบนี้ไว้ช่วยโจมตีนะ
来い。リアガードにアタック。
ผมว่าผมเล่นพลาดเยอะเลยนะ ถ้าเกิดว่าใบนี้ตีเนี่ย พลังมันจะไม่พอนะ ดังนั้นผมจะต้องใช้ Vanguard โจมตีนะ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
เพราะว่า skill นี้มันเพิ่มพลังแค่ 2,000 เองนะ
セカンドチェック。ゲット。
skill ของใบนี้นะ
ヒールトリガー。サードチェック。
ไม่ได้ trigger ด้วยนะครับเนี่ย
ダメージチェック。ジェネレーションブレイク。
คือปกติผมเล่นเองผมไม่ได้ รำ combo นานขนาดนี้นะ
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่า ผมจะคิดไว้ก่อนแล้วก็ตั้งเลยนะ ไม่ได้พูดอธิบายยาวขนาดนี้นะ เริ่ม turn อีกฝ่ายครับ อีกฝ่ายต้องเลือกทิ้ง1ใบบนมือครับ แล้วก็ทิ้งใบหนึ่งจาก skill ของเกียร์1เกียร์2นะ ก็คือ skill ใบนี้กับ skill ใบนี้1ใบนะครับ ที่มันอยู่ใน soul แล้ว นี่นะ ทำให้เราสามารถตัดการ์ดบนมืออีกฝ่ายไปได้เยอะเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่า เราใช้ skill คือ skill ใบนี้เนี่ย มันเป็น skill ตัดมือ2ใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้เยอะๆเนี่ย เราสามารถทำให้การ์ดบนมืออีกฝ่ายเนี่ย ไม่เหลือจน หมดได้เลยนะ แต่อีกฝ่ายก็จะจั่วตอนเริ่ม draw phase อยู่ดีนะ เพราะว่า draw phase มันมาหลัง standby phase นะครับ standby phase คือช่วงเริ่ม turn อ่ะ มันจะ เป็น skill ทิ้งก่อน แล้วพอเริ่มจั่วก็จะเป็นช่วงหลังเริ่ม turn ไปแล้วก็คือ มันจะจั่ว การ์ดบนสุดจากกองทีหลังดังนั้น ต่อให้เราทิ้งมืออีกฝ่ายได้บทเนี่ย อีกฝ่ายก็มีโอกาสที่จะจั่วการ์ดบนสุดจากกองมาใช้ เล่นได้อยู่ดีนะ คือการ์ดบนสุดจากกองเนี่ยจะไม่โดน skill ทิ้งแน่นอนอยู่แล้วนะ ชิรานุยตัวนี้นี่มันเปลือง soul มากพอสมควรเลยนะ แล้วการ์ดอีกฝ่ายเหลืออยู่2ใบนะ ผมว่าผมสามารถ โจมตีไปได้เลยนะ โจมตี ใช้ใบนี้ตีอีกฝ่ายนะ โดยตรง
スキル発動。
ไม่ต้อง อะไรมากหรอกเนาะ ก็ เอาใบนี้มาแล้วก็ใบนี้ลง
スペリオルコール。
อีกฝ่ายเป็นการ์ดป้องกันหมดเลยนะ ดังนั้นแล้วมี2ใบหลักที่ผมจะใช้นะ ก็คือใบนี้กับใบนี้นะ ซึ่งผมว่ามุจินลอร์ดนี่น่าจะใช้ได้ดีกว่านะ
ジェネレーションゾーン解放、断りを超え、断りを示せ。ストライドジェネレーション。スキル発動。
เอ๊ะหรือว่าไม่ดีนะ ผมว่าไม่ดีนะเนี่ย
アタック。
ผมน่าจะเล่นพลาดอีกแล้วนะ แต่ก็ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรนะ
コール。スキル発動。バインド。そろそろ時間だ。
และคือตอนนี้การ์ดในกองผมนี่เหลือแค่5ใบด้วยนะ
行け。スキル発動。
และที่ผมคอใบนี้เพื่อให้อีกฝ่ายจะโดนทิ้งมือโดยที่ คือแบบ
ヴァンガードにア
คืออีกฝ่ายอาจจะ damage check ได้จั่ว ด้วยนะครับ โอเคไม่ได้ครับ ก็ไม่ต้องใช้นะ แล้วก็เข้า Battle Phase เร็วๆสิ ทันนะครับเนี่ย เกือบไม่ทันแล้ว ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายได้ draw trigger นี่ผมจะกด skill ใบนั้นเพื่อ retire ตัวเองแล้วให้อีกฝ่ายต้องทิ้งมือ1ใบนะครับ ทำให้อีกฝ่ายในเริ่ม turn เนี่ยเขาจะไม่เหลือการ์ดที่ไม่ได้มาจากการจั่วเมื่อเริ่ม turn เลยนะ กับ มี skill ของชิรานุยนะที่ช่วยจั่ว หลักๆก็น่าจะเหลือประมาณนั้นนะ คือ skill ชิรานุยเนี่ย มันเป็นบังคับจั่วจากการถอด soul 1ใบนะ ถอด soul 1ใบแล้วบังคับจั่วแล้วต้อง call เลยนะ ถ้าเกิดว่า จั่วแล้ว ไม่ call เนี่ย ไม่ได้นะ มันจะบังคับ call 1ใบนะ ถ้ากด skill มันนะ อีกฝ่ายก็กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะเลือกการ์ดใบไหน call ลงมานะ ซึ่งผมมีการ์ดป้องกันแค่2ใบนะครับ ก็คือ2ใบหลักนี้นะ ส่วนการ์ดที่พอใช้ป้องกันได้ดีก็ heal นะครับ รวมๆก็3ใบนะ Perfect Guard 2 แล้วก็ heal 1นะ <laughs> ก็คือใบนี้นะที่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นคีย์ผมแนะนำนะ แต่มันอาจจะทิ้ง stride ไม่ได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะ
ヒールガード。
ตอนนี้ผมไม่เหลือ trigger แล้วนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมกดชิรานุยเนี่ย
スタンドアンドドロー。
การ์ดในกองผมก็จะเหลืออย่างน้อยก็2ใบได้มั้งนะ
スキル発動。
จริงๆ
デッキがなくなりそうだ。
มุจินหลอดเนี่ย เราควรจะใช้ในตอนที่ การ์ดในกองเราเหลือสัก
スペリオル
เอ้ย damage อีกฝ่ายเหลือ5ใบนะ
スペリオルコール。
คือ damage อีกฝ่ายเหลือ5ใบนี่คุ้มแล้วนะ และ turn นี้คือผมเหลือการ์ดในกอง2ใบนะ ผมบอกได้นะว่า วิธีที่ ดีที่สุดของตอนนี้ก็คือเราจะต้องไม่กด skill จั่วอีกนะ คือเราเหลือ2ใบแล้วเนี่ย ถ้าเกิด vanguard เราได้เช็คเนี่ย vanguard เราจะยังไม่ทำให้กองหมดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเหลือใบเดียวแล้วได้เช็คเนี่ย กองเรามันจะนับว่าการ์ดในกองเราหมดนะ